วันนี้เกมจีนมีอัปเดตใหม่ไหนดูซิว่าจะโหลดเท่าไหร่กัน ห้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทางบ้านและทางถนนนะครับ วันนี้นะก็จะมาเอ่ออัปเดต เอ่ออะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเกมมันทำดีนะ วันนี้นะก็จะพาทุกคนไปดูการอัปเดตจีนนะครับ อัปเดตสกินใหม่ของจีนนักสืบนะครับผม อันนี้อ่านไม่ออกสักคำ เฮ้ย แต่ถ้าเป็นโมเดลนี้ก็ใช้ได้นะ เฮ้ยเพลงมัน เอ้ยเดี๋ยวขอฟังเพลงก่อน เฮ้ยเพลงมันเท่นะ เพลงสไตล์นักสืบนะ ลดเสียงก่อน ไม่รู้ว่าการอัดคลิปเนี่ยมันดังหรือเปล่า เอาดี มีวัตถุต้องสงสัยกำลังมาจ่อแล้วมาจู่โจมโลกเรา และเราต้องการกำจัดมันทันที นี่ อันนี้ก็หมุนๆอยู่นั่นแหละ เวียนหัวแล้ว เราต้องการให้นักสืบเจอรี่ครับ กำจัดเออสิ่งที่น่าสงสัยครับผม นี่ โอเค เปิดมาก็อย่างนี้เลย เกมจีนประมาณนี้แหละ นี่จะเป็นฉายาใช่ป่ะ อันนี้กรอบรูป อันนี้ เอ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ระดับ เอ ไอ้เก้าอี้นั่นเลยของแมวใช่ป่ะ อย่าดังดังดัง ขออภัยด้วย มันดัง อันนี้ชิ้นส่วนเอาไว้สุ่ม เฮ้ย ใช่ป่ะ สามสิบ ไม่ ไม่รู้อะ โอเค กดก่อน ภาษาจีนมันอ่านไม่ออกสักคำ เออ ตัวเนี้ย ว่าต้องมาแน่เลย ไอ้ตัวเนี้ย อันนี้น้องเคสหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะตัวผู้ชาย นี่หันก้นมาให้น้าดู อ่านไม่ออกสักคำ เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้คุ้นๆอยู่ อันตัวนี้ เอ้ย แสดงว่ามันต้องมีเอเลี่ยนสาวตัวนั้นแน่ๆเลย แสดงว่ามันต้องมาใหม่แน่ คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ น้องสาวตัวนั้นจะสวยขนาดไหน เอาแล้วตัวนี้ก็มีสกินกับเขาด้วยเหรอ เออ อ่านไม่รู้เรื่องสักคำ ข้ามได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยวฟังไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย กดเรื่อยๆ กดเรื่อยๆ อ้าว อุ้ย เอาแล้วได้อันนี้มาเฉยเลย คืออะไรอ่ะ ค่าโดเนทเหรอ โอเค กดนี้ไปเลย มันเป็นชิ้นส่วนเอาไว้สุ่มนะครับ ได้มาหนึ่งชิ้นนะ เขาให้เรากดตรงนี้ แล้วก็อะไรอ่ะ ให้ฟังเนื้อเรื่องเหรอ อันเดิมป่ะ เฮ้ย เนื้อเรื่องเดิม เออ ประมาณนั้นแหละ จะให้อ่านทำไม เนื้อเรื่องเดิม อันนี้รอเปิดวันที่เก้า เออนะ เดือนเก้า วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว โอ้ อีกนานเลย ป่านนั้นก็คงปิดเทอมกันหมดแล้วมั้ง นะ ใช่ไหมทุกคน <laughs> ปิดเทอมหมดแล้ว มาจากไหน โอ้ย แล้วสกิน ชี้ skin เท่มากเลย นักสืบเดี๋ยวนี้ไปไกลถึงนี่เลยเหรอ ดูไม่เหมือนรถไฟบ้านเราเลย อ้าวแล้วมีสูเอ้ยมีน้องแมว น้องน้องทุดเดิลน้องทุดเดิลมายังไงเนี่ย น้องทุดเดิลมายังไงเนี่ย เออ น้องทูสก็เป็น skin ธรรมดา อุ้ยแต่อันนี้สวย อันนี้ add ใหม่แน่เลย เอาดีน้องแมวขาวมาจากไหน แต่ขอไม่สุ่มดีกว่า เก็บไว้ก่อน อันนี้มาอะไรใหม่ แมวข้าวเฮ้ย เฮ้ย แล้วมีกรอบรูปเคส สุ่มสี่รออะไร เราต้องได้กรอบรูปนี้ สองร้อย แน่นอน เฮ้ย ฮะ ระดับ A คือได้ก่อนเลยเหรอ ไป สุ่มไปเรื่อยๆ อาจจะได้อันนี้หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะ นี่ เหลือเท่าไหร่ละ ยี่สิบ สุ่มไปเลย เฮ้ย หรือว่าเราจะได้กรอบนี้แน่เลย เอาละ เคสน้ามาเราก็ต้องสุ่ม เออ เก็บไปก่อน เออ แต่เพชรมันไม่พอเนาะ เอาไงดี เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวเก็บไปก่อน รูปเคสนี้น้าต้องได้ให้ได้อะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะร้องให้ดู แต่การอัปเดต อุ้ย ส อะไร skin S S S เอ้ย อ๋อ เอส พี เลย เฮ้ย skin นี้เขากลับมา return เอาดิ เก็บไปเลย แล้วมีอะไรมาใหม่ไหมกรอบรูปธรรมดา อันนี้ โอ้โห ค่า ค่า donate ห้าพัน เอาจริงๆนะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์หนูหรือว่าเป็นเก้าอี้แมวน่าจะดีกว่านะ มันเท่ เข้าใจบอ นี่เอ้ย แต่กรอบรูป เอ้ยนะ กรอบข้อความเท่นะ กรอบข้อความสำหรับ donate นี่รับไปเลย มี เฮ้ย โอ้โห ดูดิ ครบสี่สี่ ครบ อ้ายมาสี่คนพอดีเป้เลย นักสืบเนี่ย นี่แล้วกรอบรูป อันนี้เขาให้ทำอะไรวะ quest นี้ไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องแปลจีนนะ มีแปลฉบับอังกฤษไหม จะได้เข้าใจมากกว่านี้ เฮ้ย ไอ้กรอบรูปเท่สุดก็น่าจะอันเนี้ยแหละ เนี่ยตัวเนี้ย ซีซั่นเก่าเก่ากรอบรูปก็เท่มาก รับไปเลย โมเดลบ้านเนี่ยไม่เคยนั่นได้หรอก บ้านเราก็มีโมเดลบ้านแต่ไม่รู้เอาเอาไปทำอะไร อัปเดตมาก็งั้นแหละ นี่รับไปเลย อันนี้อะไรเอ่ย มารับของห้าโมง เออ ตอนนี้นะอัด เอ้ย นะอัดตอนห้าโมงเป๊ะเลย โอเค ครบยังเนี่ย สี่ร้อยเลย ขนาดนั้นเชียว เอ่อ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ เฮ้ย ภาษาทำไมต้องเป็นทรงแบบนั้นวะภาษาจีนเนี่ย น้องทูต น้องทูต อ่า นี่สุ่มฟรี เออ ระดับ S เลย ของฟรีไม่ชอบได้ S นะ ระดับนี้แหละ เฮ้ย มีของมาให้ ดอกกุหลาบได้ เออ แค่นั้นก็ดีใจ อันนี้ บวกสิบดอกกุหลาบเดียว เข้าใจเข้าใจ ขอบคุณมากครับ แล้วใครมาแอดนะเนี่ยโอ้ย รูปนี้แล้วก็ไม่ให้เปิดด้วยเออรับไป รับไปไม่ให้เปิดด้วยว่าข้างในมีอะไร สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยครับ ใครมี fan art อะไรก็สามารถส่งมาที่ Discord ของนั้นนะครับ เฉพาะ fan art เคทเท่านั้นนะ สามารถส่งมาได้เลย ในช่อง fan art ถ้าถ้ามี fan art อื่นๆก็ลอง ลองส่งมาให้นะดูก็ได้เผื่อถ้าถ้าถ้าว่าเป็นแมวก็สามารถ ส่งมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ ลาก่อน น้องแมวขาวนี่ก็เซ็กซี่ บอกแล้ว นี่เห็นไหมน้องแมวขาวแล้วก็ต้องคู่กับทอมเว้ย นี่อยู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ย